สวัสดีตอนเช้าๆ จ้า เช้านี้ที่เขื่อนลำปาวนะคะ ลมเย็นเย็น เย็นจนหนาวหมดแล้วทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะเนาะ เขื่อนลำปาวเด้ บ้านชลิสานะ ขับรถมานี่แป๊บเดียว บ่ถึง 10 นาทีออกจากบ้านชลิสามา ขับรถประมาณนี่แหละ 5-6 นาทีก็ฮอดเนาะ เพราะว่ามันใกล้นะทุกคน มันใกล้มากนะ น้ำหลายหลาย ปีนี้น้ำเขื่อนหลาย นี่น้ำเขื่อนหลาย ทางพุ้นก็จะเป็น ฝั่งทางพุ้นเหลียวเห็นด้วยตาเปล่าเนาะ เป็นสะพานเทพสุดาเนาะ ส่วนทางพุ้นเขาเจ้าเอิ้นหาดดอกเกดเนาะทุกคน แต่ว่าน้ำมันหลาย ที่เห็นมีเฮือน มีกระท่อมอยู่ตรงนั้นเนาะ น้ำเยอะมากนะ เห็นปะ น้ำหลายเด้ทุกคน น้ำเยอะ ปีนี้น้ำเยอะเนาะ ตอนนี้ตรงน่ะ สปิลเวย์ตรงนั้นยังมีน้ำระบายอยู่นะทุกคนเนาะ ฟังเสียงน้ำสิ ฟังเสียงน้ำนี่ก็ โอ้ย สุดยอด เก็บบรรยากาศก่อนกลับออสเตรเลียเนาะทุกคนเนาะ เก็บบรรยากาศก่อนที่เราจะกลับไปสู้งานเนาะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งสปิลเวย์ทางนี้เนาะทุกคน ตะเว็นกำลังจะขึ้นแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นโอกาสดีเนาะ เขาเจ้าเปิดประตูตรงข้างๆ นี่เนาะ นี่ข้างๆ ตรงนี้ เฮาก็เลยขับรถขึ้นมาข้างเทิงได้ ปกติเพิ่นบ่ให้ขับรถขึ้นมาเด้ทุกคน เพิ่นจะปิดประตูไว้เนาะ สมัยก่อนตอนที่ชลิสาเป็นวัยรุ่นเนาะ ตรงนี้นี่สามารถสัญจรได้เนาะ ไต่เทิงสันเขื่อนได้ ทางพุ้นมันสิเป็นเขาเอิ้นนะ สวนสะออนเนาะ เป็นสวนสัตว์นะทุกคน สวนสัตว์ สวนสะออนเนาะ มันอยู่ติดกันเลยนะกับเขื่อนลำปาวของเฮาเนาะ ตั้งแต่น้อยก็มาเที่ยวแต่นี่ล่ะ เกิดเป็นคน เกิดเป็นวัยรุ่นได้ จำความได้ เที่ยวเป็นกับหมู่กับพวกเนาะ ก็มาเที่ยวเขื่อนลำปาวนี่ล่ะ เห็นอีเกิ่งบ่ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารเนาะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งเนาะ ปกติเก้าอี้เพิ่นนะบ่เป็นแบบนี้นะ ตะกี้นะ อันนี้ทันสมัยเนาะ น่าสิต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะทุกคน บ้านชลิสาเองจ้า บ้านเราอยู่ทางนี้เนาะ ทางนี้ กาฬสินธุ์เนี่ยห้ามดื่มและขายแอลกอฮอล์เนาะ ข้อยว่าบ่อันนี้ดอก <laughs> ข้อยว่าต้องมีแหละ แอบๆ เนาะ ข้อยก็บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าจัดพื้นที่จั่งใดกันเนาะ อันนี้เพิ่นน่าจะนอนกันอยู่นี่นะ ร้านอาหารเพิ่นเนาะ น่าจะนอนอยู่นี่แหละ ตื่นเช้าขึ้นมาก็น่าจะ มีนักท่องเที่ยวมาเปิดร้านอยู่นี่ ตรงนี้เลยเนาะ หมาหลายหลายเด้ เป็นหมาจรจัด มันไอ้จอนย่างนำก้น แนมในกล้องคือจั่งมันมืดๆ เนาะ แต่ว่าแนมตาเปล่านี่แบบ คือมันเห็นแบบแจ้งดีแล้วดอกทุกคน มาแป๊บเดียวเนาะ อันนี้เป็นป้ายเก่าเนาะ เขื่อนลำปาวตรงนี้ เป็นป้ายเก่าของกรมชลประทาน เขาเจ้าเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดเขื่อนแรกๆ เลย ตั้งแต่ปี 2505 หรือไงอะ ตั้งเริ่มเฮ็ดเขื่อนนะ เพราะว่าแม่ชลิสาบ่ได้เป็นคนเมืองกาฬสินธุ์เนาะ เป็นคนคำม่วงแต่กี้ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นย้ายมาอยู่นี่ เพราะว่านิคมเขาเจ้าจัดสรรที่ดินให้สำหรับคนที่เป็นคนทุกข์คนยากบ่มีที่นั่นนะ ประมาณนั้น เป็นป้าย อันนั้น อันทางพุ้นที่มีพญานาคอะ เพิ่นเพิ่งสร้างได้บ่กี่ปีดอก เออ A lot water อันนี้เขาเจ้ามาหาปลาเด้นี่ เขาเจ้ามีเฮือแหมทุกคน เขาเจ้าขี่เฮือออกไป ทันเข้ามาอยู่ ทางบ้านทางพุ้น หมู่บ้าน มีหมู่บ้านน่ะ เป็นบ้านหมู่ชลิสาทางพุ้นน่ะ เพิ่นอันก็ไปหาปลาคู่มื้ออยู่นี่ นี่เฮือเพิ่น นี่เฮือเขาเจ้า เห็นปะ น่ะ เฮือเขาเจ้า เฮือหาปลา มาบ้านข้อยก็ต้องมาเบิ่งเลยทุกคน เพราะว่าข้อยมักมาตอนตะกี้เนี่ย มายามใดก็ไอ้จอน มาแทบสิทุกเช้าเลย มีเทื่อนี้ล่ะ มาหลายมื้อจนสิกลับแล้ว ผมก็สิได้มาเนาะ อันนี้เป็นหม่องระบายน้ำ เวลาน้ำมันล้นเนาะทุกคน มันก็สิลงไปนี่ เขาเอิ้นหม่องนี่ เขาเอิ้นลำน้ำปาวทุกคน ที่ไปฮอดพุ้นละ กมลาไสยออกไปทางพุ้นละ อุ้ย ไอ้จอนปีนเลยว่ะ เขาเจ้าบ่ให้เข้าไป จอนก็เข้าไปว่ะ ตอนนี้มันกักน้ำไว้บ่ได้ทุกคน เพราะว่าน้ำมันสูงแม่นบ่นี่ น้ำสูง บัดมันล้น มันล้นออกมา บัดนี้น้ำมันก็เลยต้องได้ระบายนะทุกคน ตรงนี้ อาคารระบายน้ำล้นฉุกเฉินนี่ เห็นปะ น้ำมันล้นตรงนี้ น้ำล้น น้ำล้นมันก็สิออกเนาะ ลดอะ ลดแล้วเด้เนี่ย มื้อนั่นน่ะ ที่ชลิสาไปเอากุ้งเนาะ มื้อก่อนมื้อนึงน่ะ มันล้นน่ะทุกคน ไหลลงไปนี่เลย คันมันล้นมันไหลเองนะ นอกเสียจากว่าเพิ่นจะเปิดประตูบานข้างล่างอะเนาะ ตรงนั้นน่ะ มันก็ไหลคือกัน คันเพิ่นเปิดนะ อันนี้ถือว่าน้ำยังหลายอยู่นะทุกคนนี่ หล่อเลี้ยงคนสามสี่จังหวัดเด้ ที่ใช้น้ำเขื่อนลำปาวในการเฮ็ดเกษตรเนาะ ในการดำรงชีวิตนะทุกคน สามสี่จังหวัดเนาะ กะพุ้นละ ลงไปก็สิมียโสธร ฮอดบ่บุ บ่แน่ใจ ก็สิมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ฮอดอยู่ดอก มื้อนั้นน่ะ ที่ขี่รถผ่าน บ่น่าเป็นน่ะ หม่องพุ้นแหละ หม่องพุ้น เดี๋ยว ลอดก่อน ลอดข้ามไปก่อนนะ อันนี้บ่เห็นน้ำ น่าสิเป็นประตูบานพุ้น บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าให้ไปบ่ เจ้าหน้าที่เขาเจ้าอยู่หั่น ไอ้จอน have staff over there, maybe cannot go. Have staff inside, maybe them not allow. If we want to look, we can go the other side over there. Yep. ย้านเขาเจ้าว่าให้นะทุกคน มันบ่โอเคเนาะ เฮาบ่ละเมิดเนาะ ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยขับรถไปเบิ่งทางพุ้น อันนี้ประตูระบายน้ำฉุกเฉินเนาะ ทางพุ้นก็เป็นอีกบานหนึ่งเนาะ พุ้นน้ำไหลจ้นๆ อยู่ทุกคน น้ำเปล่าไหลลงไปเห็นบ่ พุ้นตอนยามหนึ่งเขาเจ้าปิดน้ำเนาะ เขาเจ้าก็มาหาตึกปลาอยู่นี่แหละ ตอนช่วงออกพรรษาเนาะทุกคน ตอนช่วงออกพรรษานั่น บัดนี้นี่อัน เขาเจ้าได้ปลาหลายหลาย ได้ปลาหลายคักเลยอะ ยามมื้อนี้หม่องจอดรถเนี่ยเต็มไปเบิดอะ ว่าแม่นเอาบุญ บัดนี้นี่ยามมื้อคืนนี่แสงไฟเต็มน้ำอยู่ เพราะว่าเขาเจ้ามาหาปลาเนาะ มันหิวนะทุกคน เบิ่งหมา โอ้ย <laughs> เป็นหมาจรจัดเนาะ ตะเว็นขึ้นละ ซุมื้อนั้นเขาเจ้าลงไปแล้วรถตู้เมื่อกี้นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งย่างไปเบิ่งประตูน้ำล้นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อีกบานหนึ่งเนาะ หมามันไปแล้ว <laughs> หมาไปแล้ว เพราะว่าหมาหิวข้าว โอ้ย ใครฮู้จั่งซี้ เอามาแนวกินมาให้มันกินหน่อยอยู่เฮือนมา มันเป็นหมาจรจัดเนาะทุกคน กับข้าวอยู่บ้านเหลือก็บ่มีหมาหน่อยเอาทิ้งนะ มันฮู้ เบิ่ง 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 มันฮู้ มันอยู่เป็น <laughs> มันอยู่เป็นมากๆ เลยค่ะ <laughs> เล่นกับไอ้จอน <laughs> ตะเว็นกำลังขึ้นแล้วเนาะ บรรยากาศบ้านชลิสาเองจ้า มาเที่ยวกันหลายๆ เด้อจ้าเนาะ ตอนสงกรานต์เนาะ ผู้ใดมีเวลาว่าง บ่สงกรานต์ก็มาเที่ยวได้เนาะ อยู่ที่เขื่อนลำปาวเนาะ ตรงนี้ยังเป็นอำเภอเมืองอยู่เนาะจ้ะเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ น่าจะอยู่ในเขตปกครองของเทศบาลตำบลลำคลอง เทศบาลตำบลลำคลองแหละตรงนี้ แต่กี้มันเป็นเทศบาลตำบลลำปาวเนาะ บ่แม่น บ่แม่น เว้าผิด ขออนุญาตเว้าใหม่ แต่กี้มันอยู่ในเขตครอบครองของตำบลลำปาวเนาะพี่น้อง ตั้งแต่เป็น 20 กว่าปีแล้ว เพิ่นแยกเป็นตำบลลำคลอง อยู่ต่อมามันก็เป็น อบต. ก่อนบ่ ตอนนี้เป็นเทศบาลแล้วเนาะ น่าจะเป็นเทศบาลตำบลลำคลองเนาะตรงนี้ ข้อมูลบ่เป๊ะ ข้อมูลผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะ แต่ว่าสมัยที่ชลิสาเป็นเด็กน้อยอยู่ มันยังเป็นตำบลลำปาวอยู่เนาะ ตรงนี้เนาะ ตำบลลำปาวเนาะ เขื่อนลำปาว เขื่อนลำปาว ตำบลลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนั้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นแยกมาเป็นลำคลองเนาะ น่าจะอยู่ในเขตปกครองของเทศบาลตำบลลำคลองเนาะ ประมาณนี้จ้า นี่เขื่อนลำปาวนี่อาจารย์